สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้ครับผมมาหยิบยกนำเสนอแบงค์แบบแรกที่ผลิตใช้ในสมัยรัชกาลที่ 9 เอามาให้ได้ชมกันครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแบงค์ในสมัยรัชกาลที่ 8 แบบสุดท้ายของสมัยรัชกาลที่ 8 ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 นี่คือเป็นธนบัตรแบบที่ 9 สมัยรัชกาลที่ 9 รุ่นนี้จะผลิตที่บริษัทโทมัสเดรูลอนดอนประเทศอังกฤษครับเดี๋ยวมาดูกันครับมาชมกันครับว่ามีชนิดราคาอะไรบ้างแบบนี้ครับ แบบที่ 9 สมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ยแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 นะจะมีชนิดราคา 120 10 บาท 5 บาท 1 บาท และ 50 สตางค์ครับชนิดราคา 120 10 บาท 5 บาท 1 บาทเนี่ย จะแต่ละชนิดราคาก็จะมีหลากหลายรุ่นแตกต่างกันไปนะครับรุ่นแรกๆที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะเป็น เลขแดงพระพักตร์หนุ่มบ้างลายน้ำพานบ้างเดี๋ยวผมจะหยิบยกมาให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะประกาศออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2501 ครับส่วนแบงค์50 สตางค์เนี่ยนักสะสมจะเรียกว่า50 สตางค์ลายไทยครับก็ประกาศออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2491 แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมจะได้หยิบยกภาพรายละเอียดบนธนบัตรว่ารายละเอียด บนภาพธนบัตรเนี่ยมีภาพอะไรบ้างเอามาให้ได้ชมกันยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยขอบคุณครับ